นี่นะคะ เราก็กำลังจะไปเล่นสงกรานต์กัน
เดี๋ยวไม่ได้เอาไว้นี่ละ
นี่น้องแอลน้องแอล
เบิดแล้วโอ้น้ำโคก
นี่พี่วันชิว
ใส่เข้ามายี่สิบ
รถแรงรถแรง
น้ำหกใส่ตัวเอง
น้องเป๊ปน้องเป๊ป
โอ้ยหนาวอ่ะ
เอ้ยอย่าไปกินกระบาดนะก่อน
เขายังไม่เริ่มเลยอ่ะ
จะตายแล้ว คนเล่นน้ำเย็นมาเฮ้ย
เนี่ยทำ
พวกเธอมีแป้งอยู่หน้ามันชันปะ
ถ่ายรูป
ตรงนี้ยิ่งเยอะเลย
โอ้
นี่เขาจอดให้เราด้วย
โอ้ยหนาว
อุ้ยหนาวหนาวหนาวนะ
จอดให้อีก โอ้
โอ้ยพอเถอะ นี่จอด
เขาทำไมเขาเงียบเงียบกว่าจังวะ
โอ้ยหนาว
มันมัน
โอ้ย
นั่งกันเต็มเลย
นั่งกันเต็มเลย
ผู้สาวหน่อยทำแป้งผู้สาวหน่อย
ทาแป้ง
อ่า
เออ
เย็นแท้
โอ้ยหนาว
ตากเวง อ่ะ
ไปไปซื้อหมูกระทะไปไปไป
หมูกระทะกลับแล้ว ซื้อหมูกระทะเลยกลับบ้านไปกินต่อเลยเขาตามมาแก้แค้นทำไงอะเมื่อกี้โดนน้องโดนน้อง
ไปวะ กูก็มันกับเขาไปงั้นแหละ
ทำไมวะ ยิ่งภาวนาว่าอย่าเจอน้ำเย็นเจอแต่น้ำเย็นอย่างเดียวเลย
เนี่ยแค่อยู่เนี่ยเมื่อวานอะ
อ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยเล่นสงกรานต์ตรงเนี้ยเล่นตรงเนี้ยจริงเหรอเตยพี่ก็ตรงเนี้ยแหละ
โอ้โห โอ้เต็มที่เลย
เออไป
ไขมันไขมัน รันมันรันมัน
หนาวค่ะ ฉันด้วยฉันด้วย ฉันด้วย ฉันด้วย เขาจอดแล้วเหรอ
พอแล้วกลับบ้าน.